สวัสดีครับกระแสไทยลีกวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2568 นะครับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพยังเตะกันแบบสนุกเลยนะครับเอาไปดูกันที่คู่แรกสตาร์ทวันนี้จะเริ่มต้นกันในเวลา 23 นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่มตรงนะครับก็จะเป็นพัลไมรัสนะครับเจอกับอัลอาลี ก็คู่นี้เป็นการแข่งขันนัดที่2นะของกลุ่ม A นะครับพัลไมรัสจากบราซิลนัดแรกประเดิมสนามก็เสมอกับ FC ปอร์โตไป 0-0 นะครับซึ่งรูปเกมในเกมแรกต้องบอกว่า ครองบอลเหนือกว่าโอกาสยิงมากกว่านะครับแต่ว่าในจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่เฉียบคมพอสุดท้ายก็ทำได้แค่กันเสมอไปแบบไม่มีสกอร์นะ0-0 แต่ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าปอร์โต้ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีเกรดบอลสูงพอสมควรนะครับเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเวเวอร์ตันนะครับแนวรับมีมูรินโญ่นะครับกุสตาโวโกเมสนะครับออกุสตินเกียร์มิดฟิลด์จะเป็นโจอาคินปิเคเลสนะครับอนิบาลโมเรโนริชาร์ดลีออสฟิลิเป้แอนเดอร์สันมูริซิโอเอสเตวาโอแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นวิกตอร์โรเก้นะครับ ทีนี้มาดู อัลอาลีทีมต่างจากอียิปต์กันบ้างก็ประเดิมสนามนัดแรกด้วยการเสมอเช่นเดียวกันนะก็เสมอกับอินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐอเมริกาไป 0-0 รูปเกมในนัดที่ผ่านมาของอัลอาลีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ดูสูสีเหมือนกันนะแต่ว่าครองบอลน้อยกว่าเท่านั้นเองโอกาสยิงก็น้อยแต่ว่าแนวรับเนี่ยก็ถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้นะบอลเล่นเป็นระบบใช้ได้เลยนะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูเป็นโมฮัมเหม็ดเอลเชนาวีนะครับแนวรับมีอาเมดคูก้าอัลชาฟดารีนะครับยาเซอร์อิบราฮิมโมฮัมเหม็ดฮานีมิดฟิลด์จะเป็นฮัมดี้ฟาตี้นะครับอารีเบนรอมดาเน่มาวาวเอเทยานะครับเทเซเก้ซิโซแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นเวสซัมเอบูอารีนะครับคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมา2ครั้งนะในศึกฟีฟ่าเวิลด์คัพเนี่ยนะครับเจอกันในปี 2021 อัลอารีชนะไป 1-0 ส่วนในปี 2022 ก็เป็นพัลไมรัสที่ชนะไปบ้าง 2-0 นะ คู่นี้ดูเกรดบอลดูรูปเกมในนัดที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่าพัลไมรัสอาจจะดูดีกว่านะแล้วก็เกมที่แล้วไปเจอของแข็งนะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้เจอกับอัลอาลีที่ไม่แข็งแกร่งเท่า FC ปอร์โตผมว่าน่าจะชนะได้นะผมชอบพัลไมรัสน่าจะชนะได้ในเกมนี้นะครับอ่ะทีนี้มาต่อกันที่ตี 2ก็จะเป็นกลุ่ม A เหมือนกันนะครับอินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐอเมริกาเจอกับปอร์โตจากโปรตุเกสอินเตอร์ไมอามี่เกมแรกก็อย่างที่ทราบไปว่าเสมอกับอัลอาลีจากอียิปต์ 0-0 รูปเกมดีกว่าเล็กๆนะครับแต่ว่าที่เด่นๆเลยก็คือหลุยส์ ซัวเรสกับเลโอเนลเมสซี่ถึงแม้ว่าจะโรยลาไปแล้วแต่ว่าก็ยังประคองทีมแล้วก็ช่วยทีมได้ดีนะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยมันเหมือนยัง ดูเกรงๆขาดๆเกินๆอยู่ก็คงต้องปรับจูนกันต่อไปนะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูเป็นออสการ์อูต้านะครับแนวรับมีเอียนเฟรนะครับโทมัสอวิเลส ไฟคอนพิคานะครับโนอาอาเลนมิดฟิลด์จะเป็นเซอร์จิโอบุสเกตนะครับเรดอนโดโซลารีทาเคโออาเรนเดเทรัสโกเซโกเวียนะครับแล้วก็เดียเนลเมสซี่หน้าเป้าเป็นหลุยส์ซัวเรสก็ค่อนทีมเป็นนักเตะจากอาร์เจนตินานะสำหรับอินเตอร์ไมอามี่นะครับทีนี้มาดู FC ปอร์โตกันบ้างนะครับยอดทีมจากโปรตุเกสเกมแรกเนี่ยเจอของแข็งอย่างพาเวลัสลูกเกมสูสีนะครับก็จริงๆก็ดูเป็นรองกว่าเล็กน้อยด้วยแต่ก็จบเสมอได้นะเกมนี้ก็คงเน้นสุดๆเพราะว่าไมอามี่เองไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนพาเมรัสนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นกัวดิโอรามอสนะครับแนวรับมีมาติน เฟอร์นันเดสโจเซ่เปโดเอวานมาเคโนมิดฟิลด์จะเป็นเจามาริโอนะครับอารันวาเลล่ากาบี้เวกาฟรานซิสโกมัวล่าฟาบิโอวิเอล่าโรดิโกโมราส่วนหน้าเป้าเป็นซามูนะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันนะสำหรับอินเตอร์ไมอามี่กับ FC ปอร์โตถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยแน่นอนครับเสมอกันมาในเกมแรกทั้งคู่แต่ว่าปอร์โต้เราไปเจอของแข็งนะจริงๆเกรดบอลดูดีกว่าอินเตอร์ไมอามี่พอสมควรนะผมมองว่าเกมนี้ปอร์โต้จะเอาชนะได้ไม่น่ายากนะผมชอบ FC ปอร์โต้นะครับ ทีนี้มาดูกันที่คู่ตี 5จะไปกันที่กลุ่ม B นะครับซีแอตเทิลซาวเดอร์เจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับซีแอตเทิลจากสหรัฐอเมริกาเกมแรกเนี่ยแพ้โบตาโฟโก RJ จากบราซิลมา 1-2 นะครับก็ลูกเกมในเกมแรกก็ครองบอลน้อยกว่านะยิงน้อยกว่านะครับแล้วก็โดนนำเร็วไปถึง 2-0 ก็เรียบร้อยครับไล่ไม่ทันนะสุดท้ายก็แพ้ไปในท้ายที่สุดนะแพ้ไป 1-2 เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นสเตฟานไฟนะครับแนวรับมีอเล็กซานดาร์รอดาว คิมคีฮีนะครับแจ็คสันลาเกนนัวฮูแล้วก็มิดฟิลด์จะเป็นคริสเตียนรอดาวนะครับมีโอเบตวากัสเจซุสเฟเรล่าอัลเบิร์ตลุสนักนะครับแล้วก็ไรอันเคนหน้าเป้าใช้เป็นดันนี่บูชอฟสกี้นะครับ ทีนี้มาดูตราหมีกันบ้างนะยอดทีมดังจากสเปนครับเกมแรกเจอปารีสแซงต์แชร์แมงเผาเครื่องไปยับเลยนะ0-4 เอาไม่อยู่จริงครับแนวรุกของปารีสโหดมากๆก็สู้ไม่ได้เลยต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยในเกมแรกนะที่เจอกับปารีสก็ครองบอลได้แค่ 26% เท่านั้นเองสำหรับแอตมาดริดนะแล้วก็มีโอกาสยิง 5 ครั้งเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวครับโอ้ต้องแก้ไขโดยด่วนเลยเกมนี้ผมว่า น่าจะเน้นสุดๆแล้วก็ระบายแค้นกับทางด้านของเซียเทิลซาวเดอร์นะครับก็จะมาในระบบ 4-4-2 ครับวันนี้สำหรับตาหมีผู้รักษาประตูเป็นยานโอบักนะครับที่เหลือมีแนวรับอย่างมาโกสโรเนเต้โรบินเลอนอร์มานะครับโจเซ่มาเรียกิมิเนส จาริกาลังนะครับมิดฟิลด์จะเป็นกัวเรโนซิเมโอเน่นะครับ โรดิโกเดอพอลนะครับพาโบบาริออสซามูเอลลิโนแนวรุกเป็นอองตวนกิสมันจับคู่กับจูเลียนอัลวาเรสนะครับ คู่นี้เนี่ยผมมองว่าแอตมาดริดดีกว่าเยอะเลยนะครับวันนี้ผมว่าน่าชนะได้ ไม่ยากนะน่าชนะได้ไม่ยากนะผมมองว่าอย่างนั้นเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยโอ้โดนมา0-4นี่มันเสียหน้ามากๆครับคงระบายแค้นกันในเกมนี้นะครับเชียร์ไปที่ตราหมีครับแอตเลติโกมาดริดจากสเปนครับสรุปวันนี้ครับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพคู่แรกเนี่ยผมว่าน่าเชียร์ไปที่พัลไมรัสนะครับคู่ที่2น่าเชียร์ไปที่ปอร์โต้นะส่วนคู่ที่3น่าเชียร์ไปที่แอตมาดริด นี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ท่านไหนที่ต้องการพูดคุยเพิ่มเติมในเรื่องของฟุตบอลหรือว่ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็สามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับที่ไลน์แอดของเรา @ไทย33เป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้านะฮะ @ไทย33เป็นภาษาอังกฤษครับ